สัดส่วนที่ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งหลักการสำคัญในการพิจารณาพระสมเด็จแท้ และเป็นจุดที่แสดงออกถึงพุทธศิลป์อันงดงามของพระเครื่องสกุลนี้ ความสำคัญของสัดส่วนที่ถูกต้องในพระสมเด็จแท้ การสร้างพระเครื่องในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสมเด็จของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างวัตถุมงคล แต่ยังเป็นงานศิลปะที่มีความประณีตบรรจง ช่างแกะพิมพ์ในยุคนั้นมีความเข้าใจในสุนทรียศาสตร์ และสัดส่วนทางพุทธศิลป์อย่างลึกซึ้ง ทำให้องค์พระที่ออกมามีความงดงามลงตัว จุดสังเกตเรื่องสัดส่วน ความสมดุลขององค์พระ พระพักตร์พระอุระ พระพาหา หรือแขน พระหัตถ์หรือมือ และพระเพลาหรือหน้าตัก ทุกส่วนขององค์พระจะต้องมีสัดส่วนที่สัมพันธ์กันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นความกว้าง ความยาว หรือความหนาบาง ความไม่บิดเบี้ยว องค์พระจะดูไม่บิดเบี้ยวผิดรูป ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง จนเสียสมดุล เว้นแต่จะมีปัจจัยภายนอกมากระทำในภายหลัง เช่น การตกหล่น หรือการเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม ความสัมพันธ์กับซุ้มเรือนแก้วและฐาน พื้นที่ว่าง ระหว่างองค์พระกับเส้นซุ้มเรือนแก้ว จะต้องมีความพอดี ไม่กว้างเกินไปจนดูโล่ง หรือแคบเกินไปจนดูอึดอัด ความสูงขององค์พระกับฐาน องค์พระจะประทับอยู่บนฐานอย่างมั่นคง มีสัดส่วนที่พอเหมาะกับความสูงของฐาน ไม่ดูเตี้ยไปหรือสูงเกินไป ความหนาของเส้นซุ้มและฐานแต่ละชั้น จะมีความหนาที่พอดี ไม่บางหรือหนาจนผิดรูปจากมาตรฐานพิมพ์ ความงามทางพุทธศิลป์ เมื่อมองรวมๆแล้ว องค์พระจะดูมีสง่าราศี มีความงดงามตามแบบฉบับพระพุทธรูปปางสมาธิสำหรับพิมพ์สมเด็จ ท่วงท่าอิริยาบถขององค์พระจะดูสบายตา เป็นธรรมชาติ ไม่แข็งทื่อหรือเกร็ง สัดส่วนเฉพาะของแต่ละพิมพ์ แม้จะเรียกว่าพระสมเด็จเหมือนกัน แต่พระสมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหมและเกศชโย ก็มีสัดส่วนและพุทธลักษณะที่แตกต่างกันไปในรายละเอียด วัดระฆัง มักจะมีพุทธศิลป์ที่ดูสง่างาม มีความอวบอิ่มเล็กน้อย บางขุนพรหมอาจมีพุทธศิลป์ที่ดูบึกบึนกว่าเล็กน้อยในบางพิมพ์ เกศชโยจะมีเอกลักษณ์ที่พระพักตร์จะดูเรียวยาว อกร่องหูบายสี สิ่งที่พระเก๊มักจะทำได้ไม่ดีในเรื่องสัดส่วน ผิดเพี้ยนจากพิมพ์มาตรฐาน พระปลอมมักจะทำสัดส่วนขององค์พระผิดเพี้ยนไปจากพิมพ์แท้ เช่น พระพักตร์ใหญ่เกินไป ลำตัวสั้นไป แขนลีบไป หรือฐานสูงหรือเตี้ยเกินไป ขาดความสมดุล เมื่อมองรวมๆแล้ว จะรู้สึกว่าองค์พระดูไม่สมดุล ไม่สบายตา ขาดมิติและชีวิตชีวา เนื่องจากทำสัดส่วนผิดเพี้ยน ทำให้องค์พระดูแบนราบ ขาดมิติ และดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิต การพิจารณาเรื่องสัดส่วนจึงต้องอาศัยการจดจำพิมพ์มาตรฐานของพระแท้ให้ขึ้นใจ และฝึกฝนการเปรียบเทียบกับพระเก๊บ่อยๆ เพื่อให้สายตาคุ้นชินกับความงดงาม และสัดส่วนที่ถูกต้องตามพุทธศิลป์ครับ